สวัสดีครับ นายฮ้อยมาดูปลานะครับ ก็เป็นปลาจากธรรมชาติครับ อาจจะมี ปรสิตอะไรติดมาบ้างนะครับ ก็จะมานั่งดู หลังจากที่ เอาไปลงในแม่น้ำ ก็บางตัวก็ 100% แล้วบางตัวก็ยังนี่ครับจะมีปลิงอยู่นะครับ ออกมา ในแม่น้ำครับน้ำนิ่งครับจะมีนะ แม่น้ำนิ่งมันจะมีบ้างครับ ตัวใสๆนะครับ บางตัวมันก็มีนะ ออก ไม่อยากจะใช้ยานะครับ นั่งส่องไฟดูครับ ความเรียบร้อย แข็งแรง แข็งแรงแล้วค่อยไป ใจเย็นนะครับเพื่อนช่วงนี้นะ ปลามีครับปลามีแต่ขอให้ กว่าจะเดินทางไกล เดินทางไกลมันต้องใช้เวลาให้พร้อมหน่อยนะปลามันต้องแข็งแรง อาหารมีครับนี่เลี้ยงไว้เต็มตู้เลย อาหารในห้อยมีฮะพวกกุ้งฝอยลูกปลานี่ครับเต็มตู้เลยฮะ ลูกปลามีนะครับ หลังจาก สกรีนพวกนี้ แล้วค่อยเอาลงตู้นะครับ ค่อยๆตัวไหนพร้อมก็เดินทางตัวยังไม่พร้อมก็เอาไว้ก่อนนะครับ นี่นายฮ้อยเอาไปลง นี่ก่อนเอาไปลง กระชังนะครับลงกระชัง จะมาขุนงามๆให้น้องนี่งามๆเลยนะ ตัวนี้งามๆเลย ลง ค่อย อะไรสมบูรณ์แล้วก็ค่อยปล่อยไปให้ลูกค้าไปเลี้ยง ใช้เวลาครับผม บางตัวก็เจ็บ บางตัวก็ยังเจ็บอยู่นะแผลยังไม่หายดีเนี่ยมันโดนปลานะครับเนี่ยมันโดนปลางับเข้าไป มันโดนปลางับปลานักล่างับเข้าไปนะครับก็เลยต้องรักษาก่อน เป็นปลาธรรมชาตินะครับ สวยงามทีเดียว เทโพก็มีนะครับเทโพ เทโพนี่คือเลือดร้อยเลยเนี่ยเทโพแม่น้ำโขง เดี๋ยวเอาเทโพไปก่อนดีกว่า เทโพลงตู้ดีกว่า โอเค ขอบคุณมากนะครับ